ปี 2561 สนามม้านางเลิ้งได้ปิดตัวลง และเข้าสู่กระบวนการแปลงโฉมเป็นสวนสาธารณะแห่งใหม่ของคนกรุงเทพมหานคร ในนามอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เกิดจากพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งพื้นที่แห่งนี้เป็นที่ดินในพระประมาภิไธยของทั้งสองพระองค์ ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำ ซึ่งนำมาเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบอุทยานเฉลิมพระเกียรติ โดยมีพระราชดำริว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ น้ำต้องพึ่งป่า ป่าต้องมีน้ำ สองสิ่งที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ก่อให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ได้ องค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำเป็นแนวคิดหลักในการออกแบบสวนแห่งนี้ เพื่อให้เกิดการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน นั่นจึงทำให้อุทยานแห่งชาติในพื้นที่ 279 ไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด แหล่งน้ำ ต้นไม้ และสวนสาธารณะให้สมฉายานามว่าปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
ปอดของคนเมือง อากาศแบบปลอดโปร่งคือเราหายใจได้เต็มปอดค่ะ
เพิ่มปอดกรุงเทพจะดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันอาจจะช่วยลดเรื่องของมลพิษ
ปอดในกรุงเทพมันก็เหมือนแหว่งไปเรื่อยๆอะค่ะ ถ้ามันมีเพิ่มขึ้นเนี่ย มันก็น่าจะได้มาเติมเต็มคุณภาพชีวิต แล้วก็สิ่งแวดล้อมของคนเมืองน่าจะดีขึ้นค่ะ
คือผมว่าสวนอ่ะมันไม่ได้แค่คนออกกำลังกาย มันเป็นสถานที่ที่เป็นคนเมืองด้วยเนาะคือครอบครัวหรือว่าแบบพาสัตว์เลี้ยงออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว
การออกกำลังกายในสวนสาธารณะมันก็ได้อากาศบริสุทธิ์
ถ้ามีทั่วประเทศเนี่ยมันก็จะช่วย
ไม่ต้องไปไกล ไม่ต้องตื่นเช้าขึ้นสำหรับคนที่อยู่แถวนั้นอะไรเงี้ย
อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เป็นสวนสาธารณะที่ออกแบบตามแนวคิดของสวนสมัยใหม่ หรือ Modern Park ที่นอกจากจะออกแบบอย่างทันสมัยสวยงาม มีแนวคิดหลัก แนวคิดรอง สื่อความหมายชัดเจน มีการนำเทคโนโลยีล้ำๆมาใช้แล้ว การออกแบบสวนแห่งนี้ยังคำนึงถึงประโยชน์ใช้สอย ที่เชื่อมโยงวิถีความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกัน ได้อย่างน่าสนใจยิ่ง
อยากให้มันเป็นสวนสาธารณะที่ทุกคนเข้าถึงได้จริงๆ ไม่ว่าเขาจะทำงานเลิกช่วงไหนเวลาไหน เขาสามารถ access กับระบบขนส่งสาธารณะได้ตลอดเวลา
สวนสาธารณะก็น่าจะต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ อาจจะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างให้ทำ
ถ้าสวนสาธารณะแหล่งใหม่มีสถานที่สำหรับการเรียนรู้ของเด็กก็จะดีมากเลยอะค่ะ
ก็อยากได้สวนที่นึกถึงแบบผู้พิการทางสายตาเป็นสวนที่เพื่อให้คนทุกคนมีโอกาสได้ลุกขึ้นมาดูแลสุขภาพแล้วก็ออกกำลังกายได้อย่างแท้จริงค่ะ
การจัดสรรพื้นที่อุทยานมีจุดที่น่าสนใจที่ควรค่าแก่การรักษา ไม่ว่าจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 ประดิษฐานอยู่กลางสวนซึ่งถือเป็นหัวใจและศูนย์กลางของสวนสาธารณะแห่งนี้ สะพานหมายเลข 9 ที่เป็นเส้นทางเดินภายในสวนนำสู่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 สะพานหยดน้ำพระทัยที่สื่อให้เห็นถึงน้ำพระราชหฤทัยดั่งสายน้ำที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาตลอด 70 ปี สะพานที่ออกแบบอย่างสวยงาม โดยเฉพาะยามสะท้อนเงาจากแผ่นน้ำ สะพานไม้เจาะบากง เป็นการจำลองสะพานไม้เจาะบากงจังหวัดนราธิวาส สะพานที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานบริเวณสะพานมีท่าน้ำ น้ำตก และลำธารจำลอง ตามแบบป่าฝนเขตร้อนที่ออกแบบอย่างสวยงามกลมกลืน สระน้ำรูปเลข 9 ไทย เป็นพื้นที่รองรับน้ำหรือแก้มลิงในยามวิกฤตจากอุทกภัยอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร โดยสามารถผ่านน้ำเชื่อมโยงกับคลองเปรมประชากรที่อยู่ด้านนอกของอุทยานแห่งนี้ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งศึกษาเรื่องน้ำและศึกษาธรรมชาติพันธุ์พืชอีกด้วย ภายใต้การปลูกต้นไม้ใหญ่ให้สวยงามร่มรื่นถึงราว 4,500 ต้น ในลักษณะของสวนป่าธรรมชาติ จากองค์ความรู้ป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง สะท้อนแนวคิดหลักด้านการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ตามแนวพระราชดำริ ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ โดยมีการทำพื้นที่ชุ่มน้ำ ปลูกพืชชุ่มน้ำ พืชกรองน้ำ พืชบำบัดน้ำ มีบ่อเลี้ยงปลานิล ฝายชะลอน้ำ และกังหันน้ำชัยพัฒนา เพื่อสร้างระบบนิเวศที่สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน
ตรงนี้แหล่งตลาดนางเลิ้งก็เป็นตลาดเก่าแก่อยู่แล้ว ผลดีก็คือคนจะมาเยอะขึ้น
ก็ดีเลยครับที่มีสวนสุขภาพที่อยู่ใกล้ๆแหล่งชุมชนก็จะได้ออกกำลังกายทุกๆวัน
เพราะท่านทำแล้วดีมาก เมื่อก่อนเป็นแหล่งมั่วสุม เดี๋ยวนี้โอ้โหสะอาดสะอ้านทุกอย่าง
เปิดให้ชมวันที่ 5 ได้เข้าไปสัมผัสมาแล้วค่ะ
สนามม้ามันก็เป็นได้แค่คนกลุ่มหนึ่งอาจจะเข้าไปดูม้า แต่ว่าพอมันเป็นสวนใครก็ได้เข้าไปออกกำลังกาย
โอ้ไม่เคยเข้าสนามม้าของจริง เคยเห็นแต่ใน ทีวี พอมีสวนสาธารณะต้นไม้เยอะๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีครับ
ทุกวันนี้ก็ขอบคุณท่านนะที่ท่านโอ้โหตาให้ที่ได้หายใจเนี่ย
ขอบคุณในหลวง ยกเลิกสนามม้าให้เป็นที่ออกกำลังกายที่วิ่ง
ให้ความสุขให้พื้นที่ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงของพระองค์ท่าน
ค่ะขอบพระคุณนะคะ รักในหลวงค่ะ
อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สีเขียวในกรุงเทพมหานครที่เป็นมากกว่าสวนสาธารณะทั่วๆไป เพราะที่นี่เป็นทั้งสวนสาธารณะแสนสวย เป็นสวนป่าธรรมชาติในลักษณะของพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานคร เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นสถานที่ออกกำลังกาย เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูปให้กับประชาชน นักท่องเที่ยว และชาวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในแหล่งเรียนรู้สำคัญใต้พระบารมีพ่อของแผ่นดิน ที่เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานเครือสหพัฒน์